บัดนี้วันที่24พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่24ที่ข้าพเจ้านางสาวรัภัสสิสิริโชคชัยขอถาวายเสียงสวดสัทยายพะสูตปพระปริตและมนต์ต่างๆถาวายเป็นผู้ดูบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจรารย์บูชาแดรูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติอลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ อาระบทที่หนึ่งบทกาพ,พระรตนาไตราอาระหังสัมมาสัมพุทโธปควาพุธทธังปควันตังพิวาเทมิสวาขาโตปควัตาธมธัรมังนาสามิสุปฏิปันโนปควัตโตสาวกสังโคสัง้ังนามามิ บทที่สองบทบูชาพระไิรีพินาอระหังสัมมาสมพุทโธสุจีรังปริณิพุโตคุเนหิทระนาธะมาโนธานิปาระมีหิจัติสติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสังขังสราณนาคโตปูเชมิรัตนัตตยังธรรมังจารามิโสทินาบทที่สบทสวดชุมนมเทวดาสมันตาจาักกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวดาสัทธังมุนีราชะสุนันตุสัขขกขะโมคทาง สักเคาเมจารุเปเคริสิคาระตะเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเามเตรุวนาคาห ANE เนเคหะวัตถุมหิเคเตภุมิมาจจยันตุเทวาชลาทะลายวิสเมยักขะคันทพานาคาติถันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาธวเเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอัยมัทันตาธรรมะสวนาการโลอัยมัทันตาธรรมะสวนาการโลอัยมัทันตา บท like ที่4ีบบ่บทส่วนปุภาภาคะนมการโมอตสภปคะวตตะระหตโตสมมาสมรสะโมตตสภปคกวตอะรัหตโตสมมาสมรสะณมตัสภปคะวตตะระหตโตสมมาสมรสะบทที่หบทสวนไตสราคมนปัาพุทธังสราังกัจฉามิทัมังสราังกัจฉามิสังคังสราังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสราังกัจฉามิทุติยัมปิทัมังสราังกัจฉามิทุติยัมปิสังคังสราังกัจฉามิ ตติยมปีพุทธทางสระนังขฉามิตตียมปีทำมังสระนังขฉามิตติยมปีสังฆังสระนังขฉามิบทที่6บทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโทเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโหติเมโหตุสุปทานัตถิเมสระนังอัญญทมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสุปทานัตถิเมสระนังอัญญสังโคเมสระนังวรัง เอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสปทาบทที่7บทสวดติรัตนปะนามคถา,า,าพุทธังนัเมรัตนภูตะสรีรจิตตังธรรมังนัเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสงังฆังนัเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิเอตังนเมติรัตนังรัตนาตายะวะหังสัมมาสมโสริตะวัตถุวิเศษสภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนะจะปาตุภูตังคัมพีระยันวิสยังอติทุตธสัทธัทธังวินยยหิปันธิตะชะเนหิ วิชัญญะปูปังโลก,กัรรมหิเกิหจิกทัทจ,จุปะรับพนียังเกสันจิสุดทุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุป,ปัส,สตังมณสิสุทธปะสาทกะหัตฐานังปุญญาติกานะมาสุมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขปะปมุตจ,จะนะมุขะสารนาังคตานังปูชาระเหสุประมังอภิปูชเนยังนิพานาสัจฉิกิริยายุปนิสัยถันทัสมมากิเลสะมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัถะกุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสารนาังคมะนิยะเมวะตัสมาหิตัง เตีรานางาังสระนงขฆตตัมหัรัตตินทิวังคณะเนสุนามัสมานาปูเชมะจาปิสจตังสุปะสันนจิตตาตถานุป,ปาริจริยาสถารตาจะปุญเยนตัถาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโอตุโยเจทะ ธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราพิสม,มโยนิยโตสุโภชังตัดโสปะนิสะยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปะสาธะกาโรบทที่8นมการสิทธิคธาถาโยจักขุมาโมหะมลาประกัดโถสามังวะพุโทโธสุขโตวิมุตโตมารสปาสาวินิโมจยันโต ภาเปสิเขมังชนะตงังวิเนย,ยังพุทธังวรันตังศริรสานาะมามิโลกัสนาทัจจะวินายากัจจะตันเตจสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจ,จวินาเมนตุธรมโมทะโชโยวิยะตัสสะสตุทัเสสิโลกัสวิสุทธิมาางังคังเนายานิโกธรรมะทะรัตสะ ถารีสาตาวโหสันติตกโรสุจินโนธรรมังวรันตังศศรสานะมามิโมหัป,ปลาทะปะทาลังอุปะสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิธโหตุสัพพันตรายาจวินาสเสมนตุสัทธรรมะเสนาสุขต,ตาโนโคโยโลกาาัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยางสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธรรมังวิธิตังกรติสังฆังวรันตังศีระสา,านามามิพุทธานุพุทธังสมะลิสสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพันตรายาจวินาสเสมนตุบทิก้าบทสวนนโมการอัตถกะคาถานโมอรหัตโตสัมมาส,สมาัมพุทธะมหิีโนนโมอุตตมะธรรมมัสสวากขาตัดเสวะเตนิทะนโมมหา สังคัสสปิวิสุทธะสีลทิทินโนะโมโอมาตายารัตสะรัตนตตยัสสะสาธุการนโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยะาสาปินมโมกาลปะภาเวนะวิคัชฉันตูอุปัทวาณโมการาลุภาเวนะสุวัตถิโอตุสัพทานมโมการัสาเตเชนะวิธิมะหิโหมิเตชวา